คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการเมืองอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาเปิดเผยเนื้อหาบอกว่าจะสรุปนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาวันพรุ่งนี้โดยเป้าหมาย 4 เดือน 4 ภารกิจหลัก 4 เดือนแก้ 4 ภัยนะคะขณะที่เพื่อไทยเขาก็ออกแคมเปญมาแก้กันเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแคมเปญอะไรนะคะต้องบอกว่าแสบๆคันๆเหมือนกันนะเรื่องของการเมืองในช่วงนี้ระหว่าง2พรรคนะคะโดยนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยค่ะโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเปิดเผยผ่านเพจ Facebook พรรคภูมิใจไทยโดยบอกว่าได้ลงภาพสรุปเนื้อหานโยบายรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะที่จะมีการอภิปรายในรัฐสภาวันที่ 29 และ 30 กันยายนนี้โดยนำนโยบายด้านต่างๆมาสรุปให้กระชับได้ใจความเป้าหมาย 4 เดือน 4 ภารกิจหลัก 4 เดือนแก้ 4 ภัยนะคะคืนความมั่นใจให้กับประเทศนั่นก็คือเศรษฐกิจความมั่นคงธรรมชาติและสังคมค่ะโดยเรื่องแรกนโยบายเศรษฐกิจจะลดค่าครองชีพอาทิคนละครึ่งพลัสนะคะนโยบายความมั่นคงและการต่างประเทศรัฐบาลจะใช้มาตรการทางการทหารควบคู่กับการทูตอย่างเช่นกรณีพิพาทไทยกัมพูชานโยบายที่ 3 ก็คือนโยบายแก้ภัยพิบัติค่ะ และนโยบายที่ 4 คือนโยบายป้องกันปัญหาสังคมและอาชญากรรมปราบปรามยาเสพติดรวมถึงพนันออนไลน์ด้วยนี่ก็เป็น 4 นโยบายนะคะก็คือ 4 เดือนแก้ 4 ภัยค่ะ